ตอนนี้อยู่กับยายครับที่อยู่สระบุรีมาตามหาญาติครับญาติชื่ออะไร
อ่า ลูกของน้านะ
อ่าลูกน้าชื่อ
อ่าเขาเขาชื่อจริงก็ชื่อกัญญา
ชื่อกัญญานามสกุล
นามสกุลน่ะทับทิมเทศแต่เขาแต่งงานแล้วไม่รู้ว่าจดจดทะเบียนหรือเปล่า
นามสกุลพระพินเทพนะครับชื่อกัญญา
ทับทับทับทิมเทศ
ทับ ทับทิมเทพนะครับ นามสกุลทับทิมเทพตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพครับถ้าเกิดว่า
บอกไม่บอกเขาด้วยบอกว่าเขาแต่งงานแล้วแต่ไม่รู้ว่าจดทะเบียนกันหรือเปล่า
ครับครับไม่เป็นไรฮะก็เป็นญาติของคุณป้าคุณป้าชื่ออะไรนะ
อันนั้น ชื่อจริงก็ชื่อตะกแตน
คุณป้าชื่อตะกแตนนะมาจากสระบุรีนะฮะมา
อ่าตะกแตนไอ้ชื่อจริงก็อ่าไอ้ชื่อเล่นก็ชื่อพร
ครับชื่อป้าพรนะ
อ่าชื่อพร
ตอนนี้ป้าพร
ตะกแตนนามสกุลก็ทับทิมเทศก็
อ๋อครับครับตอนนี้ป้าพรก็มาตามหาญาตินะที่ผมแจ้งไปนะถ้าใครรู้จักหรือว่าอะไรก็ให้ให้ช่วยแชร์ช่วยตามให้ด้วยนะฮะ
เดียวกัน อ่า แล้วก็มีน้องชายคนหนึ่ง
มีน้องชายคนหนึ่งชื่อ
ชื่อจริงไม่รู้อ่ะแต่มัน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 แม่เดี๋ยวก่อนฟังก่อนมันแม่เดียวกันแต่คนละพ่อเพราะว่าห่างกันมาสามสี่สิบปีแล้ว
อ๋อ อ่าอ่า
ชื่อเล่นชื่อ ชื่อเล่นชื่อชัยอ่ะ
อ๋อชื่อชัยฮะน้องชัยต่างแม่ชื่อชัย
อ่าชื่อเล่นชื่อชัย
แต่ว่าเดี๋ยวตามตามคนนี้ก่อนดีกว่าที่กรุงเทพเนี่ย
ก็นี่เขาก็อยู่กรุงเทพหมดน้องชายก็อยู่กรุงเทพหมด
อ่าอ๋อเขาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพ ก็เดี๋ยวเพื่อนนะช่วยช่วยแชร์หน่อยนะฮะถ้าเจอ ใครรู้จักป้าเนี่ยนะแล้วก็ญาติพี่น้องก็ตามหามาจากสระบุรีดูหน้า น่าเห็นใจมากฮะก็ไม่มีที่ไปฮะตอนนี้สมัครงานที่ไหนก็ไม่มีคนรับเพราะว่าอายุมากเปิดหน้าด้วยเปิดหน้าหน่อย เนี่ยป้าหน้าตาดีฮะสวยมากนะครับแล้วก็ใครช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับช่วยแชร์ให้ผมหน่อย ตามหาญาติอยู่นะครับผม
อ่าแล้วแล้วแล้วมีพี่สาวของของ ของคนที่ตามหาเนี่ยที่ชื่อที่ที่ชื่อกัญญานะ
ครับ
พี่สาวก็ชื่อตุ๊กตา
ครับชื่อพี่สาวของคุณกัญญาชื่อตุ๊กตานะครับ
อ่า
ครับผมเออ
กัญญา
ชื่อ
อ่าพี่สาวของคนที่ชื่อกัญญา
พี่ใช่ใช่พี่สาวของคนชื่อกัญญาชื่อตุ๊กตา
อ่า ตุ๊กตา
เออเออก็ช่วยตามหน่อยตอนนี้อยู่กรุงเทพนะป้าเขาก็อยากเจอมากครับ
อ่า แล้วแล้ว แล้วคนที่ชื่อกัญญาชื่อเล่นก็ชื่อแตน
อ่าโอเค คนชื่อกัญญาแม่ชื่อแตนนะฮะก็
แต่ไม่ใช่
ชื่อตั๊กแตน
ชื่อแตนที่เดียวไอ้
ชื่อแตนเฉย
ไอ้คน ไอ้ ที่คนที่ชื่อกัญญาชื่อเล่นก็ชื่อแตน
เออคนชื่อกัญญาชื่อเล่นชื่อแตนนะครับ
อ่า
ก็เพื่อนๆใคร
แต่เขาแต่งงานแล้วเลย
เป็นเพื่อนผมก็ช่วยแชร์หน่อยนะฮะเพราะป้าเข้ามาหาต้องการเจอญาตินะฮะก็ตอนนี้ก็ลำบากมากเลยเนี่ย หิ้วของมาจากสระบุรีเนี่ยไม่รู้จะเจอใครหรือเปล่าเนี่ย
แล้วน้องชายมีน้องชายคนชื่อชัย
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวตามคนนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ้าตามมันถึงกันหมดนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยลงข่าวให้ ก็โอเคนะฮะเพื่อนช่วยหน่อยนะฮะใครรู้จักผมแล้วก็ช่วยแชร์หน่อยนะครับป้าเข้ามาตามหาญาติครับสวัสดีครับมโนกนอครับสวัสดีครับ